มาดูเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องของคนโชคดีไหมนะ
เออ
เหมือนจะโชคดี
โชคดีโชคดี
เกิดคำถามว่าไหมนะ
ไหมนะอุตส่าห์ว่าถูกลอตเตอรี่แล้
ค่ะ
วจะนำไปขึ้นเงินสุดท้ายมันขึ้นเงินไม่ได้เพราะดันไปเสียรู้แม่ค้าลอตเตอรี่หัวหมอ
อืม
ค่ะ
นะคะเกิดอะไรขึ้นกับคุณพี่คนนี้นะคะต้องบอกว่าโอ๊ยอุตส่าห์ว่าดวงจะดีแล้วแท้ๆจะได้เงินแล้วแท้ๆนี่87นี่กะว่าถูกไปขึ้นเงินได้แน่ๆแล้วนะคะคุณพี่ท่านนี้เนี่ยเป็นกู้ภัยชาวจังหวัดชลบุรีค่ะชื่อว่าคุณพี่ธนาวันนะคะก็มีการนำลอตเตอรี่ถูกเลขท้าย2ตัว87จำนวน2ใบที่ขึ้นรางวัลไม่ได้เนี่ยออกมาโชว์ให้นักข่าวได้ดู
ค่ะ
แกบอกว่าไปเจอแม่ค้าเดินเร่ขายแล้วก็ยัดไส้นำลอตเตอรี่งวดเก่าของวันที่16ตุลาคม
ครับ
มาสอดไส้เร่ขายทำให้เจ้าตัวเสียโอกาสได้เงินรางวัลถึง 4,000 บาทนะคะ
อ๋อ
ก็เล่าด้วยอารมณ์เสียความรู้สึกอะค่ะเพราะว่าเนี่ย คือนอกจากช่วยเหลือสังคมเนี่ยคือก็เป็นสัปเหร่อที่วัดด้วยมีงานเผาศพเนี่ยแม่ค้ามาเร่ขายก็เลยซื้อเอาไว้นะแต่ละงวดเนี่ยหลายสิบใบเลยจนเมื่อวันที่2พฤศจิกายนก็นำลอตเตอรี่มาตรวจเห็น2ใบถูกรางวัลเลขท้าย2ตัวก็เลยรีบเลยค่ะเขียนชื่อเบอร์โทรเอาไว้ด้านหลังเลยนะแสดงความเป็นเจ้าของเอาไว้ทีนี้เมื่อนำไปขึ้นรางวัลค่ะแม่ค้าทำการสแกนแจ้งว่าเอาคุณพี่ขึ้นเงินไม่ได้นะเพราะว่าเป็นของงวดเก่าโอ้โหเสียใจเสียความรู้สึก
ครับ อืม อืม อ๋อ
แต่ก็ยอมรับแหละว่าเป็นความสะเพร่าของตัวเองอะนะก็ไม่ได้ดูวันที่ลอตเตอรี่ที่จะซื้อให้ดีก็เลยชวดเงินรางวัลเลยค่ะ
สองตัวนะถ้าเป็นรางวัลที่หนึ่งอ่ะโอ้ ไม่รู้จะพูดภาษาอะไรแล้วครับ
ช็อกเลย ที่เราซื้อเรารวมๆกันมาดูนี่ก็คือเป็น16เป็นวันที่1พฤศจิกายนหมดเลย
1 พฤศจิกาหมดเลยมีไอ้ใบที่โดนเนี่ยแจ็คพอตจริงๆ87 787
กลับกลายเป็นของวันที่
16 ตุลา
อย่างนี้ก็คืนเงินไม่ได้
ไม่ได้
อย่างนี้เสียความรู้สึกนะครับ
โอ้เสียเลยครับเสียมากเลย
อย่างนี้คือเราจำได้ไหมเราซื้อมาจากไหน
จำได้ไหมมันซื้อหลายเจ้าอะครับผมพวกที่ เขาว่าวิ่ง รถวิ่งขายอะผมไปทำศพทำอะไรที่วัดเงี้ยเขาก็มาเจ้านั้นเจ้านี้มาก็ซื้อ
คือจำไม่ได้ด้วยว่าเป็นเจ้าไหน
ค่ะ
เข้าใจคุณพี่บางคนนะมี
เออ
ค่ะ
เลขในใจอะไรอย่างเงี้ยไปเจอเจ้าไหนก็ซื้อเจ้าไหนก็ซื้อเราไม่รู้ว่าใบเนี้ยตกลงเราซื้อมา
เออ อืม
ค่ะ
จากเจ้าไหนแล้วก็อย่างที่แกบอกด้วยคืองานเขาก็ไปหลายที่อ่ะ
อืม
นี่คือแกบอกแกน้อยใจที่ผ่านมาช่วยสังคมก็แล้วเป็นสัปเหร่อก็แล้วคือ
กู้ภัย
ตัดพ้อตัดพ้อเออ
ทำบุญทั้งนั้นน่ะทำไมถึงแบบมาสนองบุญกันแบบนี้แต่คุณพี่เดี๋ยวงวดหน้าคุณพี่อาจจะถูกแบบรางวัลที่1เลยก็ได้
เออ เออ เออรางวัลใหญ่กว่านี้นะเออ
รอรางวัล
แล้ว
เออเออ
ใหญ่
ถ้าไม่ถูกอ่ะจะน้อยใจคุณกำมลาศไหนคุณบอกว่าผมจะถูกไม่เอางี้พี่
อืม
ต่อให้ถูกหรือไม่ถูกยังไงพี่เป็นคนดีเนี่ยเราชื่นชม
ครับ
ค่ะ
ด้วยหัวใจ
แต่
อืม
นะ
นี่พี่เขายังเป็นคนดีต่อเนื่องเพราะว่าเนี่ยยังนำเรื่องนี้มาแชร์เป็นอุทาหรณ์แล้วก็เตือนสังคมเลยนะคะเตือนคนที่ชอบเสี่ยงโชคแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าจะดูเลขดูอะไรดูวันที่ด้วย
เออ ใช่แต่วัน
นะเดี๋ยวจะโดน
นะ
ที่มันก็โอ้โหตัวสีจางเหลือเกินเนาะแล้วก็ด้วยความที่ผู้ค้าเนี่ยบางทีเขาจะ
หลอก
ค่ะ
ทำเอาซองพลาสติกมาใส่อะแล้วก็จะมีใบอย่างเงี้ยไอใบที่มันเป็นสีๆอย่างเงี้ย2ใบ12ล้านหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะบัง คือพอมันบังลายของลอตเตอรี่ในงวดนั้นๆน่ะ
ค่ะ
เราก็เลยอาจจะไม่รู้บางคนรู้สึกว่ายังไงเขาคงไม่เอาลอตเตอรี่งวดเก่ามาขายถึงเวลาได้เลขเขาก็ดึงเลยปึ๊ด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 
นี่จะบอกว่าแม่ค้าคนนี้บาปกรรมนะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะพี่กู้ภัยคนนี้ตั้งใจว่าถ้าถูกรางวัลเนี่ยจะนำเงินเนี่ยแหละไปช่วยสังคมต่อเนี่ย
ใช่ ใช่ โถดูสิ นะไม่เป็นไรนะพี่นะบางทีโชคลาภอาจจะมาในรูปแบบของความปลอดภัยขอให้พี่เดินทางไปไหนปลอดภัยแคล้วคลาดทุกอย่างอย่างนี้ละกัน
เออดีดีดีค่ะ
เนาะ
ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ